ข่าวดีเงินเข้าแล้วนะ เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐเนี่ยเขาเริ่มโอนครั้งแรกตั้งแต่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา หลายคนไปเช็คแล้วนะ มีเงินโผล่มา แปดร้อย บาทในบัญชี แต่ใครกันแน่ล่ะที่ได้สิทธิ์ต้องผูกพร้อมเพย์ไหม วันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ ในไม่กี่นาที จะบอกว่าโครงการนี้เนี่ยก็คือเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกรมบัญชีกลาง เขาก็จ่ายให้กับผู้สูงอายุนั่นแหละที่มีรายได้น้อยเดือนละหนึ่งร้อยบาทต่อเนื่องไปเลยนะแปดเดือนรวมสูงสุดเนี่ยแปดร้อยบาทต่อคนไม่ได้ให้ทุกคนนะต้องเป็นผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐเอาไว้แล้วก็มีรายได้น้อยจริงๆถึงจะได้สิทธิ์นี้ได้เดือนละหนึ่งร้อยบาทแต่พอจ่ายทีเดียวแปดเดือนเนี่ยก็กลายเป็นเงินก้อนแปดร้อยบาทกันเลยรอบแรกเนี่ยโอนไปแล้วนะสิบหกกันยายนคนที่ผูกพร้อมเพย์แล้วรอบสองก็โอนแล้วนะสิบเจ็ดกันยายนรอบสาม สิบแปดกันยายนก็โอนไปหมดแล้วทั้งหมดเนี่ยจ่ายตรงเข้าบัญชีธนาคารหรือว่าพร้อมเพย์บัตรประชาชนใครที่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์แล้วก็ยังใช้บัญชีปกติได้เนี่ยต้องไปแจ้งความประสงค์ด้วยนะใครตกหล่นหรือว่าโอนเงินไม่สำเร็จไม่ต้องตกใจยังมีรอบแก้ไขอีกสามครั้งคือยี่สิบสี่ตุลา ยี่สิบสี่พฤศจิกาและยี่สิบสี่ธันวาใครที่พลาดรอบหลักไปแล้วเนี่ยยังตามเก็บได้อยู่นะดีงามมากๆสมมุติว่ายายเนี่ยอายุเจ็ดสิบปีมีรายได้จากเกษตรนิดหน่อยแต่ก็ลงทะเบียนสวัสดิการไว้แล้วยายก็จะได้เงินแปดร้อยบาทเต็มๆนะเอาไว้ซื้อของกินของใช้หรือซื้อขนมให้กับหลานๆได้เลยเรียกว่าเงินเล็กน้อยแต่ก็ช่วยแบ่งเบาภาระจริงๆเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนละหนึ่งร้อยบาทรวมแปดร้อยบาทจ่ายไปแล้วนะเดือนกันยายนนี้สามรอบด้วยกันถ้าใครพลาดเนี่ยยังมีรอบแก้ไขนะถึงธันวาคมหกแปดเช็คบัญชีได้เลยว่าเงินเนี่ยเข้าแล้วหรือยัง